ครับสวัสดีวันที่สองของการทำงานหน้างานใหม่ครับ ฝนตกอีกเหมือนเดิมนะครับ โอ้ย ยับเมนไฮ เลื่อนกระจกลองเลื่อนกระจกดูครับเมื่อกี้ โอ้ยฝนริน อาบน้ำ ไป โอ้ ผ้าเปียก อะไร โอ้ ผ้าไม่แห้งเลยครับ มันตกยิบสี่เลย ฝนตกถนนลื่น
มันใช้ยังไงวะ
หืม ใช่ไหม
มีปรับได้ปะ
นี่ ก็ใช้เหมือนเดิมอะไร
เอาแล้วนี่อะไรปรับอะไร
ปรับล็อกไง
อ๋อ
สูงต่ำ
เพลงอะแบบนี้
เสียไว้แบบเนี้ย
แต่มันรั่วเนาะ
อืม
มันชอบรั่วตรงสองสูบอะ
ตัวเนี้ยจะเสียไว้
สูบเดียวดีกว่าแต่มันไล่ลมยากตรง
ไปถามเราก่อน แจ็คพอตอีกแล้ว ตะโอบะครา เราว่าไง
อาจจะอยู่ที่น้ำเครื่อง
ขาดเยอะเลย มันเหลือในขีดเยอะไหม
ไอ้ตรงเราตรงนี้เปียกอ่ะ
เหลือประมาณ
ตัวนี้นะ
อืมพี่ดูอ่ะเปียกจังเลย
ครึ่ง
ฮะ
ระหว่างขีดบนขีดล่างเหลือครึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลย
เจ้า
ต้องรอน้ำมันเครื่องอ่ะ
ถ้าจะทำงานนะ
อืม
อาบน้ำรอ
อาบน้ำทำกินข้าวกินอะไรต่อ
ตาดูก่อนนะ
แต่ทำไมติดอยู่แล้วรถนนอ่ะ
แต่ยังเจียงกีทางเลย
แบตมันยี่สิบสามจุดแปด
ลงโจกรึงเลย
อุ่นเครื่องไว้ครับ งานนี้ เจ้าส้มลายอาการหนัก เหมือนจะอ่วมครับ เสร็จงานนี้คงจะได้ชำแหละพอดี ไป พาน้องนนท์ไปอาบน้ำกัน
พี่ใส่เกงในอ่ะ
ใส่อาบอย่างนี้เลย
อืมเปียกนะนี่
ฮะ
เปียก
ทำไมไม่เอากางเกงมาอีกอัน
ผมเอาใส่เกงใน
ก็ถอดออก โอ้เสียบอยเนี่ยตื่นมายังไม่ได้ลงจากรถเลย
ผมไม่ได้เช็คน้ำมันเลยเออ
เออ สตาร์ทเครื่องแล้ว โอ้หยับเมนเลย
รถเคยเช็ค
ลาโว ตึ พาขนูนเอามุรถเด้อเออลื่นแน่นอนวันเนี้ยดู
อืมอืมอืม
เลย
อุ้ยแต่ถ้าถ้าวิ่งหลายๆเที่ยวมันก็ไม่ลื่นหรอก
ลื่น มันแน่นขึ้นใช่ไหม
ไม่มันก็จะแบบลื่นนิดนึงอะแต่ว่า ถ้าวิ่งรถเยอะๆนะ
วันนี้ตกหนัก
ถ้าวิ่งตลอดอะมันก็จะ
นี่ ดู ตัว
ไม่เป็นไรวิ่งได้
ตรงนี้ลื่น
ยังไงก็วิ่งได้ตกปล่อยๆอย่างเงี้ยวิ่งได้ แต่ถ้าลมมาตู้มวิ่งไม่ได้หรอก กลัวอะไรเป็นรถไถพี่
รถกระบะยังลื่นเลยเนี่ย
ไอ้ไม่ต้องติดนะ
<laughs> เข้าไปตัดหญ้า โอ้หวานเฮแต่เช้าเลย อู้ได้ปลาขาวตัวนะ ยะแน่นอนเถอะ
แน่นอนเลยเนาะฝีมือมืออาชีพ
ฝีมือเหมือนพี่เลย
ลงยังไงได้นี่
โอ้เต็มไหวนะแป๊บเดียวเองนะ
ตอนแรกเขาทำทางลงมาอย่างดีเรามาถมทับ
อืม
จะลงทำจังเลย
ลงฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ โอ้ที่อาบน้ำเขาอย่างคืออะ
ลื่นแล้วลื่นตรงนี้เนาะ
เอาอาบก่อน
ไม่เอาเดี๋ยวพี่จูถ่าย
พี่ไม่ถ่ายหรอก
ไม่เชื่อหรอก
นี่
ดูอะแล้วตอนกลับมันก็จะเปื้อนขาดิ
เปื้อนแล้ว ก็ขึ้นฝั่งโน้นสิ
เอาดูก็เปื้อนไม่ได้เลย
ต้นชะอมป่า
ข้าวขนมไว้ไหน
ชะอมป่า
ตักที่ตักใส่ครุแล้วก็อาบ
เออมันง่ายดี เดี๋ยวไปหาที่ ปลดทุกข์ก่อน โอ้ที่นั่งเล่นเขายังคืออ่ะ
เออนั่งดูคนอาบน้ำเหรอ
โอ้หน่อไม้เต็มเลยเฮ้ย บรรยากาศมากเลยครับ โอ้ฝนตกยิ่งแรงเลย
อาบน้ำกลางฝนนะวันนี้โอ้โหจะอาบทำไมอาบไปก็เปียกฝนเหมือนเดิม
เขาดีใจอาบน้ำตากฝนเดี๋ยวเป็นไข้เลย
โอ้บาดเอง
พี่พี่เคยลงไงมันลึกไหม
ลงแล้วเมื่อวาน
ลึกไหม
ไม่ลึกหรอก นี่ เรียบร้อย
เฮ้ยสบู่ เกือบแล้ว
ไม่ลึกแล้วเท่าคอกบ
ไม่ลึกหรอกครับก็
เราลงดิ ลงให้ดูหน่อยวะ
เราว่ายน้ำไม่เป็นหรอก
ใช่ไหม
มันไม่ลึก
ทำไมพี่ว่ายไม่เป็นเหรอ
หืม
มันมันไม่ลึกแล้วเท่าคอกบเอง
กระดูกเขาปากไม้หวะตื้นๆเอง
เราลงไหม <laughs> พี่ลองลงให้ดูหน่อยวะ ลงให้ดูหน่อย
เดินใส่รองเท้าไประวังลื่นนะ
มีร้านหนึ่งใส่รองเท้ากระโดดเลย
เอ้ไม่เห็นขันเขาอะนะ
นี่ไง ก็ยืมขันเขาก่อนก็ได้
อันนี้เจ็บ
แทนที่จะเอาก้าสบู่ไปใกล้ๆ ไอ้ยะ
หวาน
<laughs>
โอ้ คิดว่าจะลึกเหรอ
ว่ายได้เลยตรงเนี้ย
ว้าวช่วยด้วยโอ้
<laughs>
โอ้
โอ้
เดี๋ยวเขาก็ได้ตื่น
พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำครับ
โอ้เข้าตา พอดีแล้วมาอาบวันเดียวก็ไม่แห้ง
เลาะหมดแล้วดูว่า
โอ้ไม่น่าลงเลย
น้ำสี่เลย
<laughs> นี่ฝั่งนี้ เนี่ยตะข่ายที่เขาไว้หาปลานะครับ ถ้าใส่ไว้ตอนกลางคืนเนี่ยได้ปลาดุกกินเลยนะ ปลาดุกน่าจะเยอะ
ไม่ได้อาบน้ำมาตั้งสองวัน
พี่เลื่อนกระจกดูแล้วเออ มันเสียวๆยังไงไม่รู้อะ
แต่มันก็ได้ไม่หลอก หลอก
ไม่ มันสองอาทิตย์แล้วเนาะ
นี่ครับ
โอ้โห จอมพลัง เออ วันนี้มาดูดาราอาบน้ำนะครับ เราน้อยกับน้องนนท์ ตื่นมาเล่นน้ำแต่เช้าเลย ฝนก็ตก โอ้อันนี้ เขามีแต่อาบน้ำเป็นขันอันนี้อาบน้ำเป็นครุ
เอาไม่ทันเหรอ
<laughs>
ไม่กันนะสักครู่ มาจะหมดแป๊บเหรอ โอ้โคตรเบื่อตอนกลับเลยพี่
ขึ้นฝั่งนู้นน่ะ
ติดขา
นี่ นี่ เดินมาปุ๊บขึ้นนี่ปุ๊บ
เนี่ยต้องปีนเลยไอ้เนี่ย
ปีนให้เจ็บตัว <laughs> ก็ล้ม
มุดท่อมุดท่อ
มุดได้ เดี๋ยวมันมุดเมื่อวานไม่เห็น
บอก
บ่
โอ้งงเลยเอ้ามาจากไหนวะ
<laughs>
เมื่อกี้เห็นอยู่ฝั่งนู้น
ผมไม่แปรงฟันหรอก
แปลง
แปรงผมผมจะแปรงน้ำน้ำเปล่าไว้กินที่รถ
น้ำในรถ
ไม่แปรงน้ำนี้หรอก
กินนมเลยนะ ปาด
อาบน้ำเสร็จ
ครับสำหรับทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมจะอาบน้ำก่อน บายบาย